สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนคะวันนี้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมุ่งหน้าไปสนามบินนครศรีธรรมราชนะคะ ไปรับน้องกิฟค่ะกิฟกิฟมิคีกิฟมิคีแล้วก็วันนี้นะคะ จุดหมายปลายทางของเราก็จะอยู่ที่ขนอมเช่นเดิมค่ะขนอมอีกแล้วนะคะ
วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจมากค่ะ เพราะว่าครึ้มมาแต่ไกลเลยค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมีคุณยายคุณแม่คุณน้องบีนะคะครบเลยครบเลย อ่าถึงเมืองนครแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีรถบัสเก่าๆอยู่แบบสไตล์โบราณโบราณเลยนะคะ อ่า
นี่ค่ะรถบัสเก่า
บัสนะคะ สมัยโบราณเลยค่ะแบกเป้ขึ้นรถบัสหิ้วกระเป๋าเป็นพจมานขึ้นรถบัสเลยค่ะ วัดพระธาตุเมืองนคร พูดหลายรอบมากเลยค่ะสถานที่นี้พูดชื่อไม่ตรงกันมากเลยค่ะ
ๆมูเล่
โอ้โหรถนะคะรถบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยค่ะไม่ร้อนนะคะฝนตกยิ่งดีเลยค่ะ ผ่านมาเลยค่ะฮูล่าบีชจอดตรงนี้เลยค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ เราก็มาถึงที่ร้านฮูล่าฮูล่าบีชชีชนนะคะ อ่ารอคิวอยู่ค่ะ โอ้เขาจำกัดคิวแล้วนะจำกัดคิวอยู่นะคะ
จำกัดคนค่ะจำกัดคน
นี่นะคะบรรยากาศก็จะออกแนวแบบ ชมพูชมพูนะคะ อ่า นี่นะคะเราก็มาถึงที่ฮูลาฮูลาบีชนะคะสีชนนะคะ อ่าสีชมพูสีชมพูนะคะ รอคุณยายกับคุณแม่มาเสริมทัพนะคะ อ่านี่ก็บรรยากาศประมาณนี้ มีเพลงกล่อมเกลา นะคะ ยาย เราอยู่ที่ไหนนี่ตอนนี้ ฮะ
อยู่ไหน
เอาไม่รู้เหรอ สิจุน
นครศรีธรรมราช
เออ บ้านต้นไม้นะคะบ้านต้นไม้ เราเดินไปถ่ายรูปได้
ออกจาก ฮูล่า
คูล่าบี
ฮูล่าบี
สีชน
ช
ข้างหน้าเป็นวิวทะเลนะคะ บอกเลยว่า
ในทะเลเหมือนฝนตก เวียดเจ็ตมันเพิ่งเปิดเส้นทางมานครเนี่ยเดือน คนเต็ม
ออกทริปมาเวียดเจ็ตเหรอ คิด ติดต่อหัวใจ เธอเลยใช่ไหมหัวใจ ปิดประตู
อันนี้ของขนมในห้องนี้กินได้หมดเลยใช่ปะ
เอ่อเฉพาะกาแฟกับน้ำนะครับ
อ๋อถ้าขนมนี้ก็มีราคาบอก
ครับผม
ตัว
ว้าว
ส่วนได้
กุญแจอะไร
ชาดา
ดีไหม พี่เจนลบทิ้งบ้างไหม
พี่เจน
โอ้ ห้องน้ำ
เอ้า แล้วแล้วปิดเวลาเราอาบน้ำเราอาบยังไงอ่ะ
นี่ไงหน้าต่างนี่ไง
โอ้ย
อืม พร้อมออกเรือ ถึงแม้ว่าเท้าจะเจ็บนะ วอมปิ้งเลย พี่นกนั่งบังบีมหมด
มาแล้วนะจ๊ะ ปลานึ่งมะนาว
ของเยอะมาก
เข่งส้มนะจ๊ะเข่งส้มนะจ๊ะ กะลี แกงกะหรี่ ลาบทะเล ปลากระพงนึ่งมะนาว ยำไข่แมงดา แกงส้ม
ปลา ปลาเหลือแต่ก้าง
ว่าปลากุเลา
เออใจไม่อี
กี่ทำไม
อ้าวพี่เจน ยำอะไรคะไข่แมงดา
ไข่แมงดาค่ะ
สมปรารถนาเลยนะคะอืมไข่แมงดา อร่อยไหมยาย เก่งอะไรอ่ะ เก่งอะไร จอม ส้มนะ อร่อยไหม บอกแฟนกลับหน่อยอร่อยไหม
อร่อย
อ๋อโอเคโอเค ครัวซองเอาไหม อร่อยอร่อยนะจ๊ะบ๊ายบายเลยจ้า อร่อยไหม ดูเสื้อหน่อยสวยไหมเสื้อเสื้อสวยไหม
ช่วย
ยายอยู่ไหนนี่ อยู่ไหน
อยู่อะไรอ่ะ ขนม
ขนมนะ เออขนม
ศรีธรรมราช
ตัวเดี๋ยวไปไหนตัวเดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวไปวัดไก่
อ๋อวัดไก่นะโอเค
มุมหน่อยก็เวียนยายยืน
คือ
ยืดลูกไป
ก็ไปยืนเบื่อดิ
ยืนตรงปลาโลมายาย
ไม่ ไม่มีใครแกล้งแล้วเออไปไป
กูไปยืดเบื่อดิ พายายมาเที่ยวเนินเนินนางฟ้าเนินเทวดานะคะ ยาย นี่อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่เดิน เทวดา
ขึ้นมาสูงไหมเมื่อกี้
สูง
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกกลัวมากๆเลย
โอ้สุดยอดเลยวันนี้นะขึ้นมาแล้วนะสุดยอดเลย
พอขึ้นมาถึงแล้วมันก็เหมือนได้ขึ้น
สวรรค์เลยใช่ไหมโอ้
เลย
โอ้เยี่ยมเลยไหนพาไปชมวิวตรงนู้นหน่อยสิยาย พุ่งชมวิวตรงนู้นหน่อย
ไปไหน
เดินดีๆนะ
ดูรองเท้าซูมรองเท้า
ระวังพลัด ซูมรองเท้าด้วยนะจ๊ะ
ปกติใส่ไม่ผิด
มีตุ้มหูและรองเท้าสูงนิดๆสวยไหมยาย ให้มาเนินสวรรค์แล้ว เข้ามาแนวทางเข้าวัดไอ้ไข่นะคะ หลับไปแล้วหนึ่งอัตราศึก เสียงกลเบาๆเล็กน้อยนะคะคุณจีน คนหลับ
อ่ามังคุดคัดค่ะ ตอนนี้ อยู่หน้าวัด ไอ้ไข่ค่ะ
รถติดมากเลยค่ะ
อ่ากินมังคุดคัดก่อนนะคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ เด่นกรอบ ของดีเมืองนครต้องลองค่ะ